In your desert sky, I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all in how you look.
สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube สายบรรทุกซิ่ง วันนี้ก็จะไปส่งงานนะครับ สำโรง ก็แวะพักปั๊มก่อนเพราะดีลงานมันตั้ง5 ทุ่ม อันนี้ก็บรรยากาศภายในปั๊มเอสโซถนนเส้นบางนาตราด ขาเข้ากทม ช่วง บางบ่อก่อนถึงแยกบางบ่อ รถบรรทุกที่วิ่งสินค้าแถวนี้เขาก็จะเข้ามาจอดพักรถกันนะประมาณนี้ เห็นไหมครับ อันนี้รถบรรทุกก็เข้ามาเนี่ยมันปั๊มนี้มันอาบน้ำได้นะเขาเข้ามาอาบน้ำกัน พวกรถล่องจอดพักจอดกินข้าว ผมก็อยู่ระหว่างจะรอไปโรงงาน เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน ถ่ายคลิป ส่วนตรงนู้นก็เป็นห้องน้ำที่เขาไปอาบน้ำกันนะพวกรถบรรทุก แต่ผมก็อาบมาจากบ้านแล้วเนาะเพราะรถมันมีเวลาเข้าบ้าน แต่อยากเปลี่ยนแนวเป็นรถล่องมั่ง ก็พาชมบรรยากาศไปก่อนครับ เดี๋ยวเราจะไปส่งงานกันที่สำโรง เข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะครับ